อาจารย์ครับ ผมมีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ
เอ๋ว่าไงนักเรียน
คือผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีพฤติกรรมนิยม ครูพอจะช่วยผมได้ไหมครับ
โอ้ดีเลยนักเรียน เดี๋ยวครูจะให้ดูนี่นะ
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ชื่อนางสาวไอชาฮะยูเซ็งนะคะ เป็น นักศึกษาปบัณฑิตนะคะ กลุ่ม02นะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับทฤษฎีกลุ่มพฤติกรรมนิยมนะคะ เชิญไปรับชมกันเลยนะคะ
ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม เคยสงสัยไหมว่าทำไมนักศึกษาวิชาชีพครูจึงต้องศึกษาทฤษฎีการเรียนรู้ เหตุก็เพราะว่าทฤษฎีการเรียนรู้คือสิ่งที่ใช้อ้างอิงถึงที่มา และสาเหตุของการเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ โดยได้รับการพิสูจน์การทดสอบโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนได้รับการยอมรับว่าเชื่อถือได้ ซึ่งทฤษฎีการเรียนรู้สามารถแบ่งได้ตามแนวคิดของจิตวิทยาเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม กลุ่มที่ 2 ทฤษฎีการเรียนรู้พฤกษนิยมหรือปัญญานิยม กลุ่มที่ 3 ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มมนุษยนิยม กลุ่มที่ 4 ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มผสมผสาน กลุ่มที่ 5 ทฤษฎีการเรียนรู้ร่วมสมัย กลุ่มที่ 1 ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม ทฤษฎีกลุ่มนี้เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง และมีตัวเสริมแรงเป็นสิ่งกระตุ้นหรือจูงใจ โดยมีทฤษฎีการเรียนรู้ในกลุ่มพฤติกรรมนิยม คือ 1. ทฤษฎีการเชื่อมโยงของธอร์นไดค์ 2. ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ ทฤษฎีการเชื่อมโยงของธอร์นไดค์ ธอร์นไดค์ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษา ธอร์นไดค์เชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง บุคคลจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าแบบลองผิดลองถูก และปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบการตอบสนองที่พึงพอใจมากที่สุด ซึ่งกฎการเรียนรู้ที่ธอร์นไดค์ได้กล่าวไว้มี 4 ข้อ 1. กฎแห่งความพร้อม 2. กฎแห่งการฝึกฝน 3. กฎแห่งการใช้ 4. กฎแห่งความพึงพอใจ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ของธอร์นไดค์ 1. ให้โอกาสผู้เรียนในการลองผิดลองถูกและเรียนรู้จากการแก้ปัญหา 2. สำรวจความพร้อมของผู้เรียนก่อนเรียน 3. ฝึกทักษะปฏิบัติให้เกิดความชำนาญ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้นำความรู้ไปใช้บ่อยๆ 4. ให้ผู้เรียนได้รับผลที่พึงพอใจ ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ พาฟลอฟเป็นคนแรกที่ศึกษาเกี่ยวกับการเรียนรู้ ซึ่งพาฟลอฟได้ทำการทดลองให้สุนัขน้ำลายไหล โดยการสั่นกระดิ่งควบคู่กับการให้เนื้อ ปรากฏว่าสุนัขน้ำลายไหล และทำเช่นนี้ซ้ำๆ จากนั้นพาฟลอฟได้สั่นกระดิ่ง แต่ไม่มีเนื้อควบคู่ ปรากฏว่าสุนัขยังคงน้ำลายไหลเหมือนเดิม เมื่อทำเช่นนี้หลายๆ ครั้งเข้า การสั่นกระดิ่งเพียงครั้งเดียวก็ไม่สามารถทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้ แต่เมื่อหยุดการกระทำและปล่อยให้เวลาผ่านไป และกลับมาสั่นกระดิ่งอีกครั้ง แม้จะไม่มีเนื้อควบคู่ สุนัขก็กลับมาน้ำลายไหลเหมือนเดิม จากผลการทดลองดังกล่าวทำให้พาฟลอฟเชื่อว่าการเรียนรู้เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข ซึ่งเชื่อมโยงสิ่งเร้าตามธรรมชาติ และสามารถลดลงหรือหยุดลงหากไม่ได้รับการตอบสนอง แต่นานๆไปจะกลับมาอีก โดยไม่ต้องใช้สิ่งเร้าตามธรรมชาติ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้แบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ 1. นำความต้องการตามธรรมชาติของผู้เรียนมาใช้เป็นสิ่งเร้า เช่น หากผู้สอนทราบว่าผู้เรียนชอบเล่นคอมพิวเตอร์ ผู้สอนอาจนำการเล่นคอมพิวเตอร์มาเป็นเงื่อนไขในการทำข้อตกลงระหว่างเรียน 2. เสนอสิ่งที่จะสอนไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผู้เรียนชอบตามธรรมชาติ เช่น หากผู้สอนทราบว่าผู้เรียนชอบอะไร ผู้สอนอาจออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสิ่งที่ผู้เรียนชอบ 3. นำเรื่องที่สอนไปแล้วมาสอนใหม่เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตามที่ต้องการ เช่น ในการสอนครั้งที่ 1 หากมีผู้เรียนบางคนที่ไม่เข้าใจ การนำเรื่องเดียวกันมาสอนเป็นครั้งที่ 2 จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น